มาเยี่ยมมาเยียนไอ้ผู้ใหญ่นะครับ เพราะผู้ใหญ่ของเราอยู่ที่นี่นะครับ
ปกติมันจะมีไอ้นี่
คนนี้นะฮะก็คือ ดูก่อนโอ้ย พอ เอ้า โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง กับพบกับ <laughs> บองมีเที่ยวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มาอยู่ในตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อกี้เพื่อนฝูงกำลังหลงทางอยู่นะครับทีนี้ก็ ครับไม่เป็นไรครับผมมาดีฮะไม่ต้องทักทายผมมากขนาดนั้นก็ได้นะครับ และนี่ก็คือบองมีเที่ยวนะครับมาเยี่ยมมาเยียนไอ้ผู้ใหญ่นะครับเพราะผู้ใหญ่ของเราอยู่ที่นี่นะครับผู้ใหญ่อยู่เห็นว่าบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ท่านี้ก็พยายามที่จะดูว่าตกลงว่าท่านอยู่ตรงไหนกันแน่แต่ ยังไม่เห็นคนนะครับแต่ว่าเห็นแต่หมาแล้วนะครับคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะเขาบอกว่าจะมีหมาอยู่ 2-3 ตัว ไปดูก่อนครับตอนนู้นน่ะ มา การรัชกายของเราไม่สามารถ บอกได้ว่าใช่หรือไม่ใช่
ปกติมันจะมีไอ้นี่อยู่นี่นะซ่อม
โน่นใช่ไหม
นี่ใช่
โอ้ โทรบอกอาจารย์หน่วยเลยว่าไม่ต้องมาแล้ว ยากเดี๋ยวซื้อไปฝากครับ ถึงหรือยัง
ยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห
โอ้มาสร้างอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยประมาณทางบ้านสวนยังไม่มาเลย
ไปยังไงเนี่ย น่าจะเป็นกระต๊อบนี่แหละครับ
โอ้เนี่ยไก่เยอะเลยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องอาหารการกินเรา
อาหารการฉันของเราก็เต็มเลยนะครับ
ไก่จานกล่องหมดเลยนะเนี่ย
ถึงแล้วนะครับนี่คือ ไหนล่ะ
นู่นนู่นนู่นหลังคานู่น
ยังไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยนู่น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 ยืนรออยู่แล้วนะครับนู่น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  อยู่อะไรไกลขนาดนี้
มีชีวิตในครั้งนี้
มาแล้วครับโอ้ย โอ้ย มันกัดไหมเนี่ย หมาจะกัดไหมเนี่ย โอ้ยมาอยู่อะไรใกล้ขนาดนี้ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยตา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 ย ตอนนี้ก็กำลังรอทีมงานอีกหนึ่งคันนะครับเห็นว่าหลงทางอยู่พอสมควรนะฮะนัดกันตั้งแต่9 โมงเช้าตอนนี้จะถึงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับฟ้าก็จะมืดอยู่แล้ว อยู่นู่นเห็นไวๆอยู่แล้วนะครับนู่นนั่นกำลังโบกไม้โบกมือกันอยู่นะคือเขาขับรถเลยแล้วเลยอีกอยู่นั่นนะครับวนไปวนมาดูแต่ GPS อย่างเดียวไม่ดูทางฮะนี่นะครับคนนำทางครับคนนำทางครับมีรถมามันไม่นั่งครับมันก็เดินมาอย่างเงี้ยครับ โอ้ยเอาไงทักทายพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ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  หลงทางนิดหน่อยหลงทาง
ยังไงหลงทางหลงทาง
คนบอกทางก็ กว่าจะรับโทรศัพท์ได้
นิดนึงนิดนึง
จอดมีด้วยครับมันจะมีอีกเยอะหาหกคันมันอาจจะเข้ามาเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมีอีก คันหนึ่งกำลังมาถึงแล้วนะครับทางนู้น
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงครับบรรยากาศ
โอ้โหแบบต้องมีแผนที่อะต้องมีป้ายอะบ้านอาจารย์ประกอบพศประกอบนี่ต้องชี้ทางตลอดทุกแยกอะ คุณมาไงคุณผมก็โทรหาคุณคุณทำไมไม่รับ
ผมก็ถ่ายทำอยู่ผม
โอ้ผมก็ลืมอยู่
คาถ่ายอยู่
ผมก็คิดว่าอยู่ว่าคงถ่ายทำแล้วนะ รับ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 
สวัสดีครับ
โอ้
รับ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 
ผมสวัสดีครับ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
โอ้ตีโอ้ย
ไหนๆก็มาเยี่ยมกันแล้วนะครับขออนุญาตพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในสวนบ้านสวนของอาจารย์ประกอบนะครับนี่คือฟาร์มเล็กๆน้อยๆ ดูไก่ทั้งนั้นเลยนะครับเยี่ยมชมฟาร์ม นี่มันเป็นอาหารของเราทั้งนั้น นี่คือบรรยากาศในยามเย็นนะครับ ทีนี้เราไป พาไปชมบรรยากาศภายในนะครับนี่คือเป็นเรียกว่าโอ้โหนี่มันเคาน์เตอร์กันแบบเรียกว่าเป็นบาร์กันแบบย่อมๆนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ไม่ยังก่อนเนี่ย ไม่ล้างบอก
ก็เรียกว่าบาร์กันเล็กๆมินิบาร์กันเลยก็ได้นะครับเป็น
เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ในเมืองเนี่ย
บรรยากาศที่พามาชมนะครับ อันนี้เป็นเมนูอะไร อ๋ออันนี้มันมาอุ่นเฉยๆใช่ไหม
อุ่นชิมเอ้เขาเรียกอะไร
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
เมนูออเดิร์ฟ
ทีนี้จับออกหน่อยครับ ยกหน่อยสิ
โอ้โห แล้วยกได้ยังไงคุณก็ดูสิ รถใครมา
จำปัญญาไหม
สัญญา
โอ้ ไม่แน่ก็มาถูก
ตอนนี้เจ้าของฟาร์มก็พาไป ครับ ไปจับไก่ กระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก ใช่รุ่นนี้หรือเปล่า รุ่นนี้ไม่เอา เอาเลือกเอาเลยโอ้โหนี่ ไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ กระตากกระตากกระตาก เลี้ยงมากับมือครับ ได้แล้วนะ จับง่ายง่าย
เอาเลือดอีก
เอาปาดคอต้องเอาเลือดเลย
ตอนนี้ก็ มาสัมภาษณ์แม่ไก่
บินบินบิน
คลิปนี้เราก็ได้คนดังมาช่วยก่อไฟนะครับและไม่ใช่ใครที่ไหน เชฟหนุ่ยเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับคนดังที่ว่านี้ไม่ใช่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่เป็นคนดังไฟ
เสร็จเรื่องนี้
<laughs> ส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงโน้นนี่นะครับคนนี้นะฮะก็คือเชฟเนลัมมาดนะครับเป็นคนที่คอยทำไก่ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการรนไก่ นี่คือเอ้ย กึ๋น ใช่ไหม
กิน
อันนี้เรียกว่ากึ๋นไก่ตัวหนึ่งก็จะมีอยู่แค่อันหนึ่ง
อันหนึ่งครับผมถ้า
ถ้ามีสองอันก็สันนิษฐานได้เลยว่า
ปอบ
ปอบ แต่นั้นเป็นตับไก่นะครับตับไก่
ตับไก่นี่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือระวังดีมันแตก
ดีมันจะอยู่ข้างๆ
ข้างๆกับตับนี่แหละ
เวลาก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับที่เรามาถึงกว่าจะหาทางเข้าก็เป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมท่านอาจารย์ประกอบนะครับ อีกหนึ่งตำนานของทางขอนแก่น
ใส่นี่ ไม่เอาเนาะขี้เกียจทำ
ไส้ไม่เอาแล้วครับไม่มีเวลาทำไส้มากกว่านี้แล้ว มีแต่เวลาหมั่นไส้
ต้องหั่นหลายๆเนี่ยเพราะว่าถ้าหั่นชิ้นเดียวเลยเนี่ย
มันสิเครื่องกัน
เครื่องกันหัวใจกับตับครับผมนี่แหละสำหรับคนบ่มีหัวใจ บ่มีหัวใจเนี่ย
เดี๋ยวดราม่าอีกอะ
โอเคครับ
ครับ
พร้อมลงหม้อนะครับผม
ภาพมาแป๊บเดียวก็ ไก่ลงไปในหม้อแล้วนะครับ โอ้เปิดดูก่อนโอ้ย พออย่าเพิ่งแอบดูเฉยๆครับพ่อครัวไม่อยู่ ยังไม่แล้ว มาดูทางนี้ครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของ
การใส่ สมุนไพรนะครับผมอันนี้ก็คือใบผงชูรสนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับใบนี้ใส่ได้กินได้อร่อยมากครับผมดู
เน้น
เน้นๆนะครับผมโอ้หอมคักใบผงชูรสนี่พี่น้องเอ้ยเห็นว่า ใส่เข้าไป เต็มสูบเต็มสูบ
ก็เรียกว่าผงชูรส ใส่ ไม่อยากจะ
เอาคอยไปคอย
อันนี้ ทำอะไรครับเนี่ย
ขั้ นเลือดไก่ครับพี่น้องให้น้ำมันข้นนี่ยังน้ำตกเนี่ยมันถึงมีความเข้มข้นถึงก็ อ่ะ
มาถึงขั้นตอนนี้ก็น่าจะใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาทุกขณะแล้วนะครับ จากที่เรา รอมาตั้งแต่ตะเวนยังไม่ตกดินนะครับ เอาละสมแก่การรอคอยกันเลยทีเดียว
โอ้จะข้นครับพี่น้องเอ้ยบ่คือเตาแก๊สเนาะ
วันก็หลาย
นี่นะอีสานบ้านเฮาอ่ะ
ครับ
เอา
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ตักนะครับดูครับ
ก็คือการตัก ใส่ถ้วยเพื่อที่จะไปเสิร์ฟให้กับ บรรดาหลักบรรดาขี้เมาไม่ใช่บรรดาสมาชิกของเรานะครับ ได้ลิ้มลองรสแน่นอนนะอันนี้ก็คือต้ม
ไก่ใส่ใบมะขาม
ไก่ ใส่ใบมะขาม อ่อนและสมุนไพร
เลยนะครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ย น้องเอ้ย
มือเด้อ โอ้ย พอมันร้อน
<laughs> โอ้โห
โอ้ยกระบวยยังไงอยู่นี่
อันนี้เป็นตัวก้นหม้อนะครับ ซึ่งใครๆก็อยากจะกินไอ้ตัวก้นหม้อนี่แหละครับ เพราะมันจะมีอะไรเด็ดๆอยู่ในนี้ หลายคนหลายท่านก็จะเข้าใจจุดนี้ดีนะฮะเอาละครับสำหรับ ปฐมบทของการเดินทางของไก่ต้มไก่ในวันนี้นะก็เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ คือบทแห่งการลิ้มรสอันโอชะไอ้ที่เห็นสรำนี้ก็เป็น สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ เดินกัน
อะไรมีสมุนไพรมันยังไง
มีโยมเข้ามาหลายอุบาสิกาเข้ามาได้พระครู
ยังนะครับยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับบอมีเที่ยวต่อในคลิปหน้านะครับ ไปชมตัวอย่างกันได้ครับ